อ่าก็ขอกราบสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับผมอยู่ผมช่องอันเดย์เหมือนเดิมนะครับผมอ่าวันนี้ผมจะมารีวิวไม่ใช่ Stand เนาะเออมันเป็น Reaper อะไม่ใช่ Stand <laughs> เกือบหลุดปากพูดคำว่า Stand แล้ววันนี้ผมจะมารีวิว Reaper นะผมทุกคนเป็น Reaper ทำจากชินิกามินะผมทุกคนอ่าเดี๋ยวผมจะบอกวิธีทำชินิกามิกันก่อนเลยทุกคนวิธีทำชินิกามิคือใช้ Star Platinum โอ วี เอ ใช่ปะ โอ วี เอ ไม่ Over Heaven รู้สึกจะใช่ เป็น Star Platinum โอ วี เอ แล้วก็ใช้เป็น ไดอารี่ของ Death Note เป็น Death Note จะได้เป็นชินิกามิ แล้วก็ใช้ Death Note อีกเล่มหนึ่งก็จะกลายเป็น Reaper นะครับผมอ่ะก็รูปร่างก็จะมีประมาณนี้ นี่เห็นไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าทุกคนอ่าการอ่าเรามากันที่ normal kick กันเลยดีกว่าทุกคน normal kick ก็ damage จะอยู่ที่ยี่สิบห้าติดคีห้าสิบนะครับผมทุกคนอ่าก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็ skill E skill E คือการตีคือการฟาดนะ เป็น triple triple skill ชื่อ skill passive มันจะทำให้ติดเลือดไหลด้วยนะทุกคน skill E อ่ะ แล้วก็ตอนสุดท้ายเลือดไหลมันจะเลือดไหลแรงมาก เดี๋ยวผมให้ดูใหม่ เดี๋ยวให้ดูตัวนี้ จะตีไปสามที ทีแรกก็จะ damage สอง ทีที่สองก็จะ damage สิบ ทีที่สามจะยี่สิบห้า damage ดูตอนที่มันเลือดเลือดออกแบบแรงๆอ่ะนี่ครับเผลอๆอาจจะตายได้เลยนะทุกคน ถ้าสมมติเก็บ soul เต็มอ่ะ แล้วก็ skill R skill R คือการฟันนะผมทุกคนจะแบบคือ damage จะขึ้นรัวๆ แต่ผมไม่รู้กี่ครั้งอ่ะ เออ น่าจะสิบครั้งกว่าๆมั้ง โอ้ยสิบครั้งประมาณห้าหกครั้งประมาณนี้ เออสิบครั้งมันเยอะไปเดี๋ยวโกงเกิน อ่า แล้วก็ skill T skill T คือปานปลาเคียวนะผมทุกคนจะเป็นการแบบหมุนนะเออ เดี๋ยวเอาใหม่เนี่ยครับ เราสามารถบังคับทิศทางมันได้นะผมทุกคน แต่เราจะสามารถปาไปได้ไง เดี๋ยวเราปาใหม่ เห็นไหม damage ก็จะนิดๆหน่อยๆนะผมทุกคน ถ้ายังไม่เก็บ soul นะ แล้วก็ skill F skill F คือการแบบปัดอะใช้เคียวปัดไปข้างหน้าทุกคน เออเดี๋ยวดูใหม่ดูใหม่ รู้สึกว่าจะกี่ทีเดี๋ยวผมนับก่อน ประมาณสามทีสี่ทีแล้วก็ skill H คือการฟาดลงไม่รู้มันทำอะไรได้ คือมันสร้าง damage ก็จริงอะแต่ผมไม่รู้ผมไม่เห็น damage เมื่อกี้ทุกคน เนี่ย รู้สึกว่าจะแบบใช้กับ player นะมั้ง dummy น่าใช้ไม่ได้ อ่าเดี๋ยวเราจะมาเล่น passive ไม่ใช่ passive ดิรู้สึกว่าจะเป็น passive เนาะเออเดี๋ยวมาบอก passive มันเลย passive มันก็คือการอ่าการเวลาเราฆ่าแบบเก็บ soul อะแบบเก็บพวกแบบเราฆ่าตัวอะไรเงี้ย ตัวแบบพวก dummy พวกอ่าซอมบี้อะไรเงี้ยเห็นไหมนี่เลือดก็เพิ่มด้วยนะทุกคน เราจะเก็บ soul แล้ว damage จะเยอะขึ้นนะทุกคน แล้วก็เลือดก็จะเยอะขึ้นด้วย ผมจำได้ผมเก็บ soul ไปสูงสุดเลือดพันสามและ damage แบบ คือผมกด R ทีเดียวตายเกือบทุกตัว ตัวโหดๆตัวโกงๆเงี้ย คือถ้าสมมุติเราเก็บ soul หมดอะตัวนี้เป็นตัวที่แบบโกงสุดๆเลยนะทุกคนแบบเผลอๆโกงกว่าแบบ เอ็ม ยู ไอ อะเออแต่ เอ็ม ยู ไอ เอ็ม ยู ไอ ก็โกงกว่ามันหลบได้ ผมว่า patch นี้มันโกงมากเลยนะไอ เอ็ม ยู ไอ อะ ไอดราก้อนบอลอัลสตาร์อ่าเดี๋ยวเรามาเก็บ soul กันให้หมดกันเลยดีกว่าทุกคนเก็บพวก อันนี้ยังไม่ตันนะทุกคนตันที่เอาจริงเอาดูง่ายๆก็คือเลือดเราต้องพันสามนะทุกคนถึงจะตันอ่ะเออมีแค่เลือดเจ็ดร้อยแปดอ่าก็จะพุ่งไกลขึ้นวิ่งเร็วขึ้นทุกคน dash ไกลขึ้นเนี่ยไกลขึ้น damage ก็จะแรงขึ้นนะผมทุกคนความถึกก็จะเยอะขึ้นด้วย ที่ผมสังเกตอ่ะเห็นไหม อ่าตีธรรมดาหกสิบ ตีแบบนี้ห้าสิบห้ารัวๆแบบนี้เจ็ดสิบเจ็ดร้อยยี่สิบก็จะแบบเลือดไหลแรงขึ้นเดี๋ยวรอเลือดไหลตอนที่มันแบบตุ้มทีเดียวเห็นไหมก็จะแรงแบบแรงโคตรๆเลยนะทุกคน skill นี้ เห็นไหม damage ยี่สิบอันนี้ damage ติดคีร้อยยี่สิบอะ เห็นไหม นี่ก็จะมีประมาณนี้ถ้าเก็บ soul เต็มก็จะแรงมากๆนะทุกคน อะไรเกิด อ่าสำหรับการรีวิว Reaper ก็จะมีประมาณนี้นะผมทุกคนใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะครับผมผมไปแล้วนะครับ bye ครับผมจ้า